ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ็ม อาร์ ที บางไผ่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราวันนี้มี plan เออไปถ่ายงงถ่ายงานไม่ใช่ถ่ายงานหรอกมัน feel แบบว่า ไปถ่าย vlog เก๋ๆไปเที่ยวกับทุกคนนะคะ plan ของเราว่าวันนี้เราจะไปกันที่ ตลาดน้ำคลองบางหลวงค่ะ เย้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 ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็เพิ่งลงมาจาก เอ็ม อาร์ ที บางไผ่นะเดี๋ยวเรากำลังจะเรียกรถไป ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง เรียกรถอยู่หาวิธีการอยู่ว่า เอ๊ะ เขาไปกันยังไงนะ คือเท่าที่อ่านมาค่ะทุกคนเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราลงมาจาก เอ็ม อาร์ ที ใช่ไหมให้เราเรียกวิน ซึ่งตอนนี้มันไม่มีวินเลย
เขาบอกให้ลงทางออกสี่
อ้าวเหรอ แค่ออกทางออกสี่แล้วเราออกทางออกสอง
เดินย้อนมานี้
โอเค แต่ว่าใดๆทุกคนวันนี้คือหน้าดีมาก ดูดิ ดูดิ
โอ้ย
หน้าแบบสวยมาก
ใช้อะไรอ่ะไอ
เออ cushion Skintific สร้างเรื่องละทุกคนดูดิ
เออ อันนี้เบอร์สอง
เบอร์สาม
เออ
แล้วแบบราคาถูกมากเอออันนี้ป้ายยาเลยนะทุกคนไปซื้อกัน น่าจะเป็นอันนั้นแน่เลยกำลังงงๆนะคะทุกคนขึ้นลิฟต์แล้วก็ไปลงบันไดฝั่งโน้นนะ เพราะว่าตอนนี้กระเทยก็คือเริ่มเอือดละ ก็คือขึ้นลิฟต์เลยจบๆ
ไม่อันนี้ทางออกสี่ถูกแล้วเนี่ย
โน่นทางออกสี่ฝั่งโน้น โน่นไปไหนอะ ไปไหนอะ ขึ้นลิฟต์ แล้วแต่พันนีมันไปเดินขึ้นบันไดแล้ว เราขี้เกียจขึ้นบันได เรามาขึ้นลิฟต์ดีกว่าค่ะทุกคน นั่น เหมือนกล้องวันนี้แสงมันแบบ over balance เนาะ ลิฟต์มาแล้ว ลิฟต์มาแล้ว
โอ้ยนู่นวินอยู่นู่น เอาวินอยู่ฝั่งนู้น
ไปจ้า อ่ะปิดสิแหม สรุปก็คือว่า ออกทางออกสี่กันนะคะทุกคน <laughs> เราอะมาผิดเรามาออกทางออกสองไงก็คือ total look ของเราก็จะมีความแบบ hip hip นิดนึงแต่ยังคงความน่ารักตามสไตล์แบบว่าคาเฟ่
ฮิปฮิป
โอ้โอ้โห ตัวมันใหญ่อะมันเดินอุ้ยอะไป นี่ดอกสรุปเปิดออกมาเจอรุ่นพี่เต้นต่อเลยทุกคนมากันให้ถูก เพราะว่าเราเองก็ มาเป็นบทเรียนให้ทุกคนได้แล้วนะคะ โอ้ยอยากซื้อ ไอโฟน สิบห้า ไว้ถ่าย vlog เลยเนี่ย
เออ ไอโฟน สิบห้า
เออ
Pro Max
Pro Max
สองเทราไบต์ เราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อระหว่างไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่
คือ เอา
ไอ ระหว่าง iPhone สิบห้า Plus กับ
กับ
iPhone สิบห้า Pro Max
เออ
ช่วยคิดหน่อยว่าเราจะเอาเงินที่ไหน
ใช่ทุกคน นู่นลงมาเจอวินเลย
บินบอกแล้ว
ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ไกลมากเห็นปะ เราจะไปตลาดน้ำบางไผ่กันเอ้ยตลาดน้ำบางคลอง โอ้ยใส่กระโปรงอ่ะนั่งไม่ไปเลย
เอา เอา
ใช่ ว้าย ว้าย
คิวคลองบางหลวงลงเมื่อไหร่
อ่าตัดเสร็จใช่ไหม เอาอย่างนี้นะทุกคน เราก็ไม่รู้ เออ วิวัดนี้คุณคุณฮัลโหลถึงแล้วถึงแล้วจ้า วันนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำคลองบางหลวงแล้วซึ่งจะอยู่ติดกับนี่เลยวัดกำแพง
คือคลองบางหลวงอะ
บางจาก
ประวัติศาสตร์โคตรยาวนานประมาณ ตั้งแต่สมัย
ยาวจริงจำไม่ได้เลย
ตั้งแต่สมัยอยุธยากรุงศรีอยุธยา
อ่า อ่าเออก็ทนนะเลย
ใช่แล้วมึงรู้ป่าวว่ากูอะ อ่านนิยายมาเว้ย
อืมอืม
ซึ่งแบบแล้วเราก็แบบกูอ่านนิยายมาเว้ยเขาแต่งเกี่ยวกับแบบ
อ่า
location มันคือแถวนี้ก็คือคลองบางหลวงใช่ไหม
อ่า อืม
แล้วแบบ มันจะมีสามเรื่องสี่เรื่องอะ
อืม
location เป็นที่นี่หมดเลยทุกคนแต่งคนเดียวกันแล้วมึงเข้าใจแบบแบบเรื่องมันเชื่อมกันอะมันก็ได้ทำให้อินเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ่า เออแต่ยังไม่เคยมาสถานที่จริงถูกไหม
no
อ่าอันนี้คือการแบบว่ามาสถานที่จริงแบบว่าครั้งแรกนะคะตอนนี้เราก็อยู่กันหน้าอุโบสถแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเพื่อสักการะหลวงพ่อกันหนูอะเหมือนเคยดูคลิปอะไรสักคลิปนึงนี่แหละเหมือนเขามาถ่ายที่วัดนี้เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากเพราะฉะนั้นไปค่ะเรามันกระเทยสายมูอยู่แล้วนะทุกคนอ่าทุกคนเรามาดูเขาเรียกว่า
ไอ้ข้าวเรือ
แผนที่กันก่อนอ่านี่ไงองค์นี้หนูเคยเห็น สวยมาก มีพระองค์ใหญ่ แล้วก็นี่มีตลาดน้ำตลิ่งชัน ไปค่ะทุกคน ก็จะมีแบบว่าเป็น feel ร้านค้าร้านขายเอ่ยใด
ข้าวเลยไอ้เหี้ย
ใช่คนเยอะอุ้ย
กูหิวข้าวอ่ะกูข้าวก่อนไหมแค่
ร้านค้า ไม่เราแบบเขาเรียกว่า survey ก่อนไหม
ไป
สักแบบสัก ระยะหนึ่งอะเพราะว่าหนูคิดว่ามันน่าจะระยะทางน่าจะไม่ไกลมากนี่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็น
ต้องชม
feel ว่า ริมน้ำอะไรเห็นปะ
อันนี้บ้านที่
คลองบางหลวง
บ้านพึ่งสิงมันมีสองร้าน
อ่า อ๋อนี่ไงอ่ะมาถึงร้านแรกทุกคนเขาบอกว่าร้านเนี้ยมันก็จะเป็น feel แบบว่าร้อยลูกปงลูกปัดทำงานหัตถศิลป์นะคะนี่เห็นปะเขาก็จะมีแบบว่ารายละเอียดเอาไว้ข้างหน้าไว้ให้ ร้อยลูกปัดกำไลเอ่ยใด นี่เลย อุ้ยน้องเรือ น้องเรือ น่ารักมาก นี่เออเออเอออันนี้ร้านแรกใช่ไหมบ้านพึ่งศิลป์นะคะ
มีน้องเซโน่ด้วย
นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในเราเดิน survey กันก่อนเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเดินทะลุไปใช่ไหมคะ
วันไหนไปละลายไขมัน
วันนี้เลยค่ะ <laughs> วันนี้ราคาละลายแน่ อุ๊ยอุ๊ยอันนี้สวย ทุกคนร้านนั้นสวยมากดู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 เห็นปะ นี่เราก็จะซูม
ไม่ไม่อยากถ่ายรูปอะแต่แบบแดดลงหัวอีกแหละ
ปล่อยเขาไปเถอะ ไปเร็วๆร้อน อุ๊ยปลาดุกเหรอ ทุกคนนั้นปลาดุกใช่ไหมอ่ะ
เชี่ยมันเยอะอย่างนั้นนะ
น่ากลัวมาก ใช่ไหมปลาดุกปะ
เออ
ไม่หรือว่าปลาบึกปลาดุกหรือปลาบึกอะทำไมน่ากลัวขนาดนั้นนะทุกคนดูดิเหมือนลูกออสเลย เฮ้ยน่ากลัวปลาบึก แต่ถ้าเกิดว่า เรามองจากฝั่งนี้ใช่ไหมเราจะเห็นในส่วนของวัดด้วยแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของท่าเรือเราสามารถที่จะแบบไปขึ้นเรือเพื่อเช่าน่าจะเป็นแบบ feel ว่าล่องเรือเที่ยวได้เนาะถ้าเกิดนู่นนู่นถ้าเรามองจากฝั่งนี้ใช่ไหมเราจะเจอองค์พระองค์ใหญ่ที่เป็นองค์ที่แบบว่าที่เขาถ่ายรูปติดกันมาสวยๆอ่ะ
อืม
อ่านู่นนู่นนู่นเห็นว่าหัวหัวเหลืองๆอ่ะ
หัว เสียนไหม
เสียเออใช่เสียนสีเหลืองๆทองๆนะคะโอเคปาทุกคนซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่อันนี้
อ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นอีกร้านหนึ่งแน่เลย
ใช่อันนี้บ้านศิลปินเป็นเหมือน signature ของ บ้านเอ่อคลองบางหลวงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้หนูสงสัยอีกตัวนึง
มันเยอะมากเลยอ่ะเขามาเล่นน้ำเหรอ
ใช่ เยอะมาก
เฮ้ยทุกคน
มันจะสวบไหม น่ารักมาก ตรงนี้ก็จะเป็น feel แบบอ่ะมีความ street art เนาะเป็นซอกหลืบเล็กๆนี่ล่องเรือชมวิว กันละครั้งหนึ่ง
หิวข้าวอ่ะ
คือตรงเนี้ยทุกคนมันก็จะเป็นแบบเป็นซอยๆเนาะเราก็สามารถที่จะแบบว่าลองเดินเข้าไปดูได้ อ่าขอโทษนะคะมีแต่ก๋วยจั๊บอย่างเดียวใช่ไหมคะใช่กินปลาร้าอ่ะปลาปลาเข้าเลย นี่โต๊ะนี้เอา กูงงมาก ไม่เอาเหรอ <laughs> แต่หนูอะกำลังบอกว่าปลาเข้าเลย แล้วเจ้าของร้านก็คือมองหน้าแล้ว เฮ้ยมุมนี้อุ้ยเรือซิ่งมากทุกคน โอ้ my god ทุกคนเดินแป๊บเดียวเอือดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอืม เย็นตาโฟนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ
เป็นเหล็กน้ำใส
เส้นเล็กเส้นเล็กน้ำใสไก่ปกติแล้วก็ในส่วนของน้ำอันนี้คือมันเป็นน้ำสามเกลือทุกคนเราก็ไม่รู้มันคือน้ำอะไรอ่ะ
โอ้น้ำมันชั้น
เป็นน้ำหล่อฮั่งกล้วย คล้ายๆเก๊กฮวยคล้ายๆ คล้ายๆอืม คล้ายๆมะตูมคล้ายๆ <laughs> เหมือนอะไรวะบอกไม่ถูกอ่ะ
มันใบเตย
อืมคล้ายๆใบเตย ทุกคนน้ำมันนี่สดชื่นมาก สดชื่นเลยแรกก็หมดไปแล้วแล้วแบบรู้สึกว่ามันสดชื่นดีแล้วแบบเธอแก้วละสิบกว่าบาทอะ ดีนะทุกคนที่เราแบบว่า มีน้อง Peppermint Field นะคะอันนี้จะเป็น กลิ่น Black In อะไรสักอย่างหนึ่งอะหอมมากแล้วแบบมันสดชื่นอะ ส่วนตัวชอบ กลิ่นนี้ มันจะให้ feel สดชื่นนะคะ ซึ่งวันนี้เราพกมาทั้งหมดสองกลิ่นนะทุกคน จะมีตัวเปปเปอร์มินต์อันหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นยาดมกระปุกเขียว อันนี้จะเป็นของแบรนด์หนุมานค่ะ มันจะให้ feel ว่า คือมันจะต่างกับของหงไทยอะทุกคน ถ้าหงไทยมันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง เนี่ย บอกไม่ถูก ทุกคนไปลองซื้อซื้อดมกันได้นะ แต่ว่ามันหาซื้อยากมาก เพราะว่ามันขาดตลาดช่วงเนี้ย เห็นปะ พอเรารู้ไง มาสถานที่อย่างนี้นะคะ กระเทยเตรียมคิดแน่นอน มันต้องพกอะไรอย่างเงี้ยมาจริงๆนะทุกคนดูดิ ตอบโจทย์ สีเขียวๆคล้ายๆคลอโรฟิลอะแต่ก็อร่อยดีกินแล้วสดชื่นดีอะ ค่อนข้างชอบ อันนี้คือเรามาอยู่กันที่บ้านศิลปินนะคะทุกคนเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำพวกแบบร้อยลูกปัดทำกำไลทำแหวนทำสร้อยอะไรพวกนี้แล้วก็ นี่เลยเขาก็จะมีบอกนะคะ ราคาตามนี้เขาก็จะมีแบบว่า รายละเอียดเนาะวาดรูประบายสีนู่นนี่นั่นนะคะ กระถางไม่ว่าเท้ายังยากเลย เน้นซื้อแล้วกันเนี่ยสามสิบห้าบาท เนาะทุกคนเนาะ สรุปก็คือว่า ไม่ได้ร้อยลูกปัดไม่ได้ระบายสีไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะทุกคนเพราะว่ากระเทยแบบไม่เก่ง move แล้วนะคะ จากร้านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเนาะทุกคน ทุกคนดูสภาพฝนก็คือใกล้จะเทลงมาเทลงมาเทลงมาแล้วนะคะเวลากระเทยมาถ่ายงานมาเที่ยวที่ไรนะ ฝนก็คือ ฮัลโหลสวัสดีจ้าตลอดเลยค่ะ แต่ก็สรุปว่าก็คือทุกคน มาแวะร้านนี้เดี๋ยวเราจะไประบายสีตุ๊กตากันก็คือสุดความสามารถแล้วแหละวิหวีน่ารักอะทุกคนวิกระจกวิเอากระจกดีกว่า ดูอันนี้จะเป็นกล่องใส่ทิชชู่น่ารักมาก คือประเด็นคือคนที่เขาทำอะเขาทำน่ารักไงแต่ฝีมือเรามันไม่ได้ขนาดนั้นทุกคนเข้าใจใช่ปะ เนี่ยกระจงกระจกอะเคน่ารักมาก ทุกคนอันนี้น่ารักมาก มาถ่ายรูปกับน้องกระจกดีกว่า น่ารักเนาะดูสิอันนี้เหมือนเป็นแบบพวกพ้องอะ เราอะระบายสีก็ระบายไม่สวยร้อยลูกปัดก็ร้อยไม่เป็น ไม่รู้จะทำอะไรทุกคนก็คือสาดน้ำให้มันจบๆไปเนาะ เรามาทำเป็นติดกิฟนะคะทุกคน ทำไมตุ๊กตุ่นมันน้อยจังพอดีมันมีตุ๊กตุ่นตัวใหญ่ไม่ใช่เหรอ หรือมันอยู่ที่เราเลือกมองว่าลายนี้มันเบสิกไปอะ ทุกคนตอนนี้เราก็คือ กำลังจะกลับแล้วนะคะ หลังจากที่ใช้ชีวิตนะคะ อยู่กันที่คลองบางหลวงมาประมาณ สามสี่ ชั่วโมงได้เนอะทุกคนเนาะ คือ มาช่วงเย็นๆนะอาจจะเลิศกว่านะทุกคนเรามาตอนเที่ยงไงประมาณแบบบ่ายโมงอะไรเงี้ยก็จะมีความเอือดความร้อนนิดนึงแต่ถามว่า feel มันได้ไหม mood มันได้ไหม mood มันได้นะทุกคน วันนี้แบบอากาศค่อนข้างดีด้วยนะทุกคนแบบไม่ได้มีแดดมากจนเกินไปนะคะสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวใหม่ แล้วก็มารอดูกันว่าทริปหน้าจะเป็นอะไรแต่ว่าใบ้ให้ว่าอยู่ภาคอีสานนะคะ ทุกคนก็รอดูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้นะคะ vlog Tuanoteniki นะแม่บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ